คลิปนี้รีบดูด่วนนะคะ มาลุ้นเงินรางวัล สูงสุด 50,000 บาทนะคะ เข้ามาตรงโปรโมชั่นนะ แล้วก็เข้ามาตรง นะคะ เข้ามาตรงโปรโมชั่นนะ แล้วก็เข้ามาตรง อันสุดท้ายนะ แจกแรงแซงลมหนาวนะคะ มีการรับเงินลุ้นรางวัลนะ 50,000 บาท 10,000 บาท เอ้ย ไม่ใช่ 1,000 บาท 100 บาทนะคะ 50,000 บาทเนี่ยจะเป็นจำนวน 1 รางวัลนะ 1,000 บาทเป็นจำนวน 10 รางวัลนะ 100 บาทเป็นจำนวน 500 รางวัลนะคะ เผื่อโชคดีนะ เข้ามาง่ายๆนะคะ เข้ามากดลุ้นรางวัล
มันก็จะบอกนะ โอนเงินเพื่อลุ้นรางวัลนะ ตอนนี้ลูกค้ามีอยู่ 3 บาทนะคะ ดูง่ายๆนะ มันไม่เป็นการเสียนะคะ เดี๋ยวมันจะโอนเงินกลับมาให้เรานะ มันจะมีข้อความว่าโอนเข้าบัญชีใครก็ไม่รู้ แล้วก็จำนวนเงิน 1 บาท ลุ้นรางวัล 50,000 บาทนะคะ ย้ำนะลูกค้าเคยโดนที่บอกว่าน้องบอกว่า มีให้ลุ้นรางวัลแล้วโอนไป 50 บาท 20 บาทอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้โอนแค่บาทเดียวแล้วก็จะมีการโอนเงินคืนกลับมานะ ทำให้ดูค่ะ ข้อมูลบางส่วนลูกค้าเขาปิดนะ รู้สึกอันนี้จะไม่ใช่ข้อมูลของลูกค้านะยืนยันการโอนเงิน แล้วเขาก็บอกว่า คุณได้ลุ้นรางวัลแล้วนะคะ ยอดเงินคงเหลือยอดเงินรวมนะคะ แล้วเดี๋ยวมันเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วกดปิดนะคะ โอนเงินลุ้นรางวัล 50,000 บาท 1 ครั้งแล้วนะคะลองมาดูครั้งที่ 2 กัน กลับมาดูนะคะ ดูยอดเงินของลูกค้า ยอดเงินลูกค้าก็โอนได้โอนกลับมานะ นี่ไม่เป็นการเสียเงินนะ ย้ำนะคะ ไม่เป็นการเสียเงินนะ ยอดเงินก็เหลือ 3 บาทเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เช็คง่ายๆเลยนะ กลับมาที่หน้าหลัก กลับมาที่โปรโมชั่นนะคะ เข้ามาตัวสุดท้าย เข้ามากดรางวัล ลุ้น 1,000 บาทนะคะ ของ True Wallet นะ มีจำนวน 10 รางวัล กดเข้าไปเลยค่ะ ยืนยันการโอนเงินนะ ตรวจสอบให้แน่นอนนะ หมายเลขแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้อความคือลุ้นรางวัล 1,000 บาทนะคะ ยืนยันการโอนเงิน กดปิดนะคะ กลับมาที่เช็คยอดเงินของเรานะ กดผิดค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ไหว
เหลือ3 บาทเหมือนเดิมนะคะชั่นนะคะ เข้ามาหน้าแรกเข้ามาที่โปรโมชั่นนะ
เดี๋ยวนี้อีกหน่อย
แล้วกดตัวสุดท้ายอันนี้ก็เหลือรางวัลสุดท้ายที่ลูกค้าจะลุ้นนะ กดลุ้นได้ทุกรางวัลนะคะ แต่ว่ามันจะประกาศผลอีกทีวันไหนเอ่ย แป๊บนึงนะคะ ยืนยันการโอนเงิน
ไหมเนี่ยเรือครับ
กดปิด
เรือเกินไปหรือเปล่า
เสียนะคะ ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่เสียเขาเรียกว่ามันไม่มีการเสียเงินนะเป็นการโอนเงินเสร็จแล้วมันจะโอนเงินกลับให้เรานะคะ ดูตรงรายการเลยอะดูตรงรายการนะคะ ตรงนี้ลูกค้าทำไปแล้วนะ ก็โอนเงินเข้าอันเนี้ย สีฟ้าเนี่ยคือ การโอนเงินเข้า ลุ้นรางวัลนะคะ แล้วก็มันจะโอนกลับมาให้ทันทีนะ ในคลิปมันจะมีบอกนะว่ายอดเงินเหลือยังเหลือเท่าเดิมนะคะ ถ้าใครยังไม่มีลิงก์ตรงเนี้ยสามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปลูกค้าได้นะ มันจะเป็นร่วมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ คือเกมล่าสมบัตินะ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าจะสอน มันจะเป็น ถ้า ดาวน์โหลดเนี่ย มันก็จะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะให้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะสอน ทิ้งลิงก์สอนของคลิปนี้ไว้นะ
สวยจริงๆ
กิจกรรมนี้นะคะ ประกาศผลวันที่ 6 มกราคม 2564 นะคะ เวลา 16 นาฬิกา มาตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดี ตรงนี้ได้นะคะลองดูอันนี้น่าจะเป็นของรอบที่แล้วนะ เดี๋ยวจะลองใส่เบอร์มือถือดูนะคะ อันนี้ของรอบที่แล้วแต่ลูกค้าไม่ได้เล่นนะ ลอง เข้าไปเช็คดู นี่นะคะ อันนี้คือของรอบที่แล้วนะ ลองเข้าไปใส่เบอร์เล่นๆดูนะคะ เขาก็บอกเสียใจด้วยคุณไม่ได้ รางวัลนะคะ น่าจะประกาศผลเหมือนกันนะ ลองเข้ามาดู ถ้าใครเป็นผู้โชคดีสามารถเมนใต้คลิปนี้ได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลูกค้าด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ